สวัสดีพ่อๆแม่ๆพี่น้องป้องปาย <laughs> เบิดสุผู้สุคนจ้ะ ฮอดแล้วฮอดแล้วสำนักงานส่ำฮอดแล้วเดะนี่รถแห่เจริญศิลป์พากันเฮ็ดอิหยังอยู่น้อเห็นแวบในตอเมื่อกี้กำลังซ้อมเพลง สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดถูกใจให้หน่อยนะจ๊ะ อุ๊ยหิวข้าวจังเลย ต้องแวะกินข้าวก่อน บ่ไหวแรงว่าสิไปกินสำนักงานบ่ได้แล้วเจ็บท้อง บ่ฮอดสำนักงานดอก กินก่อนขอกินก่อนเด้อค่ะหิวข้าว ยังไม่ได้กินข้าวเลย ทำถนนอีกแล้ว มืดมาก 4 โมงแลงพี่น้องคะ 4 โมงครึ่ง 4 โมงเย็น แต่ว่ามืดแรงฝนจิตก มืดตึ๊ดเต๋อคำทางมาตอนมาก็ได้เปิดไฟขี่รถ เพราะว่าฝนตก ชึบชึบชึบนี่ชึบยูเทิร์นหนึ่งแล้วก็ยูเทิร์นอีกครั้งหนึ่งก็จะถึงแล้ว สวัสดีนะคะบืนบืนบืนฝนตกก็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 ตก มีใครตามมาจากตอตอบ้างคะเมื่อกี้ ต๊อกตอกไล่ต๊อกตอกแต่คราวเดียวแบตหมดก็เลยต้องขึ้นรถ แต่ว่าไลฟ์บ้านดำในรถไม่ได้ อาศัยบ้านแดง เพราะว่าบ้านแดงไลฟ์ในรถได้ ชื่นชอบและประทับใจที่สุด แต่ก็ไม่ดีนะ มันอันตราย แต่นี่จะถึงแล้วไงคะ ขับช้าๆได้อยู่ เขาจะ40 50มีเขตชุมชนป๊าดมืดอีหลีเด้อค่ะ มืดมาก คือมืดจริงๆ มืดจนต้องแบบเนี่ย ต้องเปิดไฟอะ มืดแรง นะ เบิ่งก่อนนะ ก่อนสิฮอดยูเทิร์นมีหยังกินแหน่ แต่ฝั่งขวาน่ะ ฝั่งเดียวกันกับสำนักงานน่ะ รู้แล้วว่าแบบร้านข้าวร้านอะไรมี แต่ว่าฝั่งซ้ายนี่ไม่แน่ใจ ป๊าด ถนน มืดแรง อ้อ เจอร้านตามสั่งแล้ว ไม่ทัน เบรกไม่ทัน ฮอดสำนักงานพอดี อุ๊ย ทันไหม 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 อุ๊ย ทันไหม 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 นี่ ปิ้งไก่เอาสิ เบรกทันเด้อจ้า ทันเด้อจ้า ทันเด้อจ้า ของชอบอีหล่าเลยล่ะนี่ เออ ชึบ ไปซื้อปิ้งไก่แป๊บเด้อทุกคน ทุกคนรอหนูอยู่นี่นะคะ อย่าไปไสเด้อ อยู่สองคนก็อยู่นำกันนี่ล่ะ เดี๋ยวน้องอุ้มมา ท่าแป๊บ เป็นกล้องวงจรปิดให้แหน่ <chuckles> มาแล้ว ยังบ่นี่ วู้ ได้ปิ้งไก่ ข้าวเหนียว ปิ้งตับ ปิ้งตับไก่แนวชอบของหนู เข้าสำนักงาน <chuckles> ก็สิได้ไปกินสำนักงานคือเก่า รองท้องไปก่อน อ้าย ไปกันเถอะ มืดมากเลยนะทุกคนจริงๆ อยากกลับกล้องให้ดูมากเลย รถเยอะจังเลย ไปค่ะ ยูเทิร์นหน้าก็ถึงสำนักงานแล้ว ไปฮอดนี่กินซะก่อนอันดับแรก โอ๊ย ไหนอะ ใช่ไหมนี่ เอ้า จำยูเทิร์นอันนี้บ่ได้ จำยูเทิร์น